50ข้อนี้เป็นเรื่องพาราโบลาเนาะเขาสนใจสมการแกนสมมาตรของเจ้าพาราโบลาตัวนี้ ทีนี้หายังไงเนาะเนื่องด้วยพาราโบลาเนี่ยมันจะเป็นรูปสมมาตรอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่หงายก็คว่ำอันนี้ครูยกตัวอย่างภาพหงายแล้วกัน จริงๆได้ทั้งคู่เนาะนะครับ ทีนี้เวลาเราหาเนี่ยแกนสมมาตรก็คือเส้นที่ทำให้กราฟมันสมมาตรนั่นเอง กราฟสมมาตรแปลว่าพับแล้วสนิทกันพอดีนะพับตามรอยเนี่ยแหละ ก็คืออยู่ตรงนี้ ถ้าสังเกตตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดยอดของพาราโบลาเนาะเขามีชื่อเฉพาะว่า HK นะครับ เวลาเราหาจุดยอดพาราโบลาเนี่ยมันมีสูตรอยู่นะครับ ถ้ากรณี y เท่ากับ ax บวก bx บวก c ก็คือตามสมการที่โจทย์ให้เลย มันตรงรูปนี้นะครับ เวลาเราหาจุดยอดเนี่ยเรามีวิธีลัดอยู่ก็คือใช้สูตรเป็นลบ b ส่วนด้วย 2a อ่ะเราใช้สูตรตัวนี้เลย ab หายังไง ถ้าดูตามรูปเนี่ย a จะเป็น1เนาะ อันนี้ดูตามรูปนะครับ a จะได้1 b ดูยังไงเนี่ยเลข6 b ได้6แล้ว c ล่ะ c ก็ดูตามนี้ก็ได้เลข7เราก็ใส่ไปเลข7ได้ละ แล้วเราก็มาแทนในสูตรเนาะ ก็คือหาตัว h เท่ากับลบ b ก็คือลบเลข6ส่วนด้วย2คูณ a เนาะ ก็คือ2คูณ1ได้เป็นลบ6หาร2ก็ได้ติดลบ3ใช่ไหมได้ติดลบ3เรียบร้อยละ ทีนี้เขาถามหาสมการนะครับ สมการก็ไม่ยากเลย เราต้องมีตัวแปร x แล้วก็มีเท่ากับ <laughs> เราก็มีเลขตัวนี้เลย ก็สรุปง่ายๆเนาะ เวลาเขียนสมการเนี่ย เราก็เขียน x เท่ากับลบ3ได้เลย แค่นี้เสร็จแล้วเนี่ยนี่คือสมการแกนสมมาตรข้อนี้ก็เลยตอบตัวเลือกที่1นั่นเอง